จ๊าง ป้อก๊าสมัยก่อนบ่ได้ขับโตโยวีโก้หรือแม็กหรือสมัยนี้ครับ ถนนหนตางก็ลำบากเจ้นไปอำเภอป๊าว จากบ้านผมไปเก้าสิบกิโลใจ๊เวลาเดินทางเป๋นวันครับ แถมผมบ่ได้ไปไฮไลท์ไฮไลท์เสมือนปัจจุบันครับ ผมฝุ่นละ เพราะฝุ่นจะย้อมห้าคือครับสมัยนี้ชั่วโมงก็ถึงแล้ว พวกผมมักจะล้อเล่นกันว่าถ้าทานข้าวอิ่มแล้ว มักจะพูดกันว่าตอนนี้จะไปเมืองป๊าวก็ได้ เจ้าเรื่องครับมีป้อก๊าสามคนหาบหม้อไปขาย หาบหม้อไปขาย เมืองป๊าวกลับบ้านก็เหนื่อยครับ ก็ถามคำถามก็เล่นไป แก้เหนื่อยแก้เซ็งครับ พอใกล้พบค่ำแล้วก็คุยกับเรื่องจ้าง เรื่องจ๊าง จ๊างมันตัวใหญ่นานาบ่า จ๊างเป็นสัตว์กู้พระกู้พระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวนะบ่า พ่อค้าหมู่นี้ อวดรวยนักนักนะครับหม้อตกแล้วมายอมเก็บเลยนะครับ จะเก็บได้ยังไงมันแตกแล้ว ต่างคนก็ต่างหม้อเหลือกับจะรับครับ จะเอาก็ทิ้งก็เสียดายครับ ก็คุยกันจนเพลินเพลินคุณลุงแก้ววอกถามขึ้นมาว่า คิงว่าคิงจะจะจะยังใหญ่ที่สุดในอะหยังจะใหญ่ที่สุดในโลก ขี้จ๊างบ่ะบ่ใช่ขี้คนบ่ใช่บ่ใช่ลุงแก้วเป็นคนถาม ตัวรับหลังกับจะแกพูดก่อเขียงว่าว่าจ๊าง จ๊าง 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 พ่อกาสองคนต่างด้านหน้าก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วผลปรากฏว่าหม้อแกงแตกหมดครับบ่เหลือแล้วเมียมานับเงินขาดไปว่าอย่างไรฮีฮีสมน้ำหน้า